ศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุในคดียิงภรรยาอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเสียชีวิต ซึ่งคดีเกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันนี้นะครับ ตรวจสอบพบเป็นน้องชายของสามีผู้เสียชีวิต สาเหตุเกิดจากความขัดแย้งภายในครอบครัวครับ พันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรีผู้กำกับการสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่าศาลได้ออกหมายจับนายพิษณุอินทรักษ์ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนรวมถึงอีกหลายข้อหานะครับ หลังจากมีพยานหลักฐานชี้ชัดว่านายพิษณุเป็นผู้ขับรถยนต์ตามประกบก่อนจะก่อเหตุยิงนางสุชาวดีอินทรักษ์เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นพี่สะใภ้ของตัวเอง และก็ยังเป็นภรรยาของนายก่อเกียรติอินทรักษ์อดีตรองนายกอบจ.สุราษฎร์ธานี เสียชีวิตบริเวณสี่แยกสัญญาณไฟจราจรสวนหลวงตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานรวมถึงรถที่ใช้ก่อเหตุนะครับที่มีชื่อผู้ครอบครองเป็นแม่ของอดีตรองนายกอบจ.รวมถึงปลอกกระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร 1 ปลอกและกระสุนอีก 1 นัด รวมถึงวัตถุพยานและพยานแวดล้อมต่างๆจนนำไปสู่การขอหมายจับ โดยตั้งปมสาเหตุว่าเกิดจากความขัดแย้งภายในครอบครัว ชุดสืบสวนเปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการหาเบาะแสนะครับเพื่อติดตามตัวนายพิษณุมาสอบสวนและดำเนินคดีครับ